โอ้โหนี่ช่องใดพิธีกรดังเขาเป็นคนดังนะเอ่อคนนี้นะถ้าเขาแฉใครนะเอาตายนะครับระวังพพิธีกรเนี่ยจะจะตายอ่ะ ไปแฉแฉไปพี่มาเขาโมโหก็มาฟ้องหมิ่นประมาทก็มาเรียกค่าเสียหายนะหมดเนื้อหมดตัว นะครับบางคนนี่ไม่ไม่กล้าใช้ชื่อช่องเลยอ่ะ เวลาไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ บางคนมีต้นสังกัดมีช่องก็ไม่กล้าครับเพราะใช้ชื่อช่องเดี๋ยวช่องแม่งก็โดนฟ้องไปด้วย นะครับเดี๋ยวนี้เวลาเขาฟ้องฟ้องอ่าพิธีกรเนี่ยฟ้องนักข่าวเนี่ยก็ฟ้องไปถึงเจ้าของช่องนะฟ้องกสทชเขาฟ้องกันบ้างหมดตัวไปเลยอ่ะช่องหายไปเลยอ่ะก็ทำให้พิธีกรนักข่าวเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปสร้างช่องของตัวเองเพราะเวลาโดนฟ้องก็ฟ้องเฉพาะไอ้พวกที่ไปนั่งรายการ นะครับโดนฟ้องหมดนะครับแต่ถ้าเอาชื่อช่องไปด้วยช่องแม่งก็โดนไปด้วยคดีความก็บานช่องแม่งก็เป็นหนี้เยอะอยู่แล้วนะครับอืม อืม อืม อืมนะครับนะนะครับวันๆเนี่ยดูข่าวการเมืองก็จะมีนักวิเคราะห์ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าภูมิใจไทยจะแข็งแกร่งสมัยหน้าจะได้เป็นร้อยอืมนะครับนะนักวิชาการทางด้านการเมืองที่ไปออกทีวีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่ว่านะภูมิใจไทยนะหกสิบเก้าจะได้เป็นร้อย แต่นักวิชาการการเมืองไม่ค่อยพูดนะครับว่าเออพอมีนายกใหม่แล้ว นะครับนายกจะทำอะไรให้กับประชาชนไม่ค่อยพูดหรอกครับจะพูดแต่เรื่องการเมืองตำแหน่งรัฐมนตรีไอ้คนนี้ไม่ควรเป็นเพราะมีคดีติดตัวแล้ววันๆก็จะมีแต่เรื่องนี้เรื่องแต่ว่าเรื่องของตัวของนักการเมืองแต่นักวิชาการที่ออกทีวีไม่พูดหรอกครับ ว่าพรรคอ่า อ่าพรรคน้ำเงินเข้ามาแล้วจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงหรืออะไรแก้ไม่ไม่ค่อยพูดพูดแต่เรื่องเนี้ย จะจะได้สสกี่คนแค่นั้นนะ อืมนี่ครับนี่อะไรครับข่าวสังคมครับตำรวจขอนแก่นจับชายเล่ร่อนพยายามอนาจารเด็กนักเรียน นะครับเนี่ยมันมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยไอ้คนเล่ร่อนรัฐบาลต้องรีบจับนะ เพราะว่ารายแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกโอ้โหไอ้พวกนี้แม่งรับจ้างเปิดบัญชีม้านะแล้วแม่งไม่กลัวติดคุกด้วยอ่ะ เพราะอะไรแม่งแม่งอยู่ข้างถนนนี่น่ากลัวนะพี่น้องครับ อ่านะฮะ อืม อ่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ เออนะครับนี่อะไรหมอข่าวออนไลน์เขาบอกอะไรอนุทินปากหวานนโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินการเป็นนโยบายที่ทำได้จริงทำได้เลยไม่สนใจว่าเป็นนโยบายของใครมาก่อน ขอเพียงให้ประชาชนได้ประโยชน์ก็พอแล้วอืมก็ดีนะ นะครับก็ดีนะเนี่ยเราควรนำเสนอข่าวเฮ้ยอนุทิน นะเองเป็นนายกและเองจะทำอะไรให้ประเทศชาติบ้าง นะครับเนี่ยพวกนี้ต้องนำเสนอไม่ใช่วันนะเพื่อไทยด่าส้มส้มด่า นู่นนี่ด่ากันไปด่ากันมาประชาชนได้ประโยชน์อะไร น้ำลายแม่งฟุ้งเหม็นจอมือถือหมดเลย นะครับเนี่ยคนละครึ่งคนละเสี้ยวจะแจกเมื่อไหร่ประชาชนก็รอแจกอยู่เนี่ย นะครับปัญหาเกษตรกรเนี่ยพืชผลทางการเกษตรตกต่ำจะเริ่มเมื่อไหร่นี่ไงมันควรจะคุยกันพวกนี้ ไม่ใช่คุยกันว่าเอ้ยลูกเขยทักษิณจะมาเป็นนายกอะไรต่างมันได้ประโยชน์อะไรมันโอ้โหตระกูลชินวัตรนี่แม่งทั้งตระกูลนี่เป็นนายกประเทศไทยเปลี่ยนตระกูลอื่นเขาบ้าง เราต้องนำเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้สินค้าตกต่ำทำไงจะดีเนี่ยไม่เห็นมีข่าวเลย นะมีแต่ข่าวเขมร นะครับเนี่ยดูเนี่ยข่าวเนี่ยแบบประชาชนลำบากเนี่ยขายหมูขายไก่อะไรลำบากเนี่ย นะพืชผลการเกษตรข้าวเครื่องตกต่ำนักท่องเที่ยวไม่มีอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองยาเสพติดล้นประเทศเนี่ยไม่มีข่าวเลยอ่ะไม่มีใครเลยอืมแต่ อืม ว่ากันไปครับอืม อืมนะครับ เนี่ยเราต้องดูนะครับดูเนี่ยมันจะประโยชน์อะไรอ่ะ ผู้ช่วยสัมพันธ์ผู้ช่วย สมภารวัดหัวลำโพง เจ้าวาดอะไรเนี่ยศึกหนีอะไรเนี่ยใครเนี่ย กรณีร้องเรียนวัด วัดดังกลางกรุงเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงเจ้าวาดวัดหัวลำโพงชี้แจงเป็นพระครูผู้ช่วยเจ้าวาดมาขอศึก เพราะไม่อยากทำให้ศาสนาเสื่อมเสียพร้อมโต้ข่าวตัวเจ้าวาดเอาเงิน วัดซื้อบ้านสามสิบล้านให้สีกายืนยันไม่จริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็มีพิธีกรมีนักข่าวบางสำนัก นะครับมีพวกอินฟูไออ่าอินเซอร์ก็ไปบอกว่าเจ้าวาดวัดดังแถวแถวหัวลำโพงเนี่ย นะครับเอ่อมีเมียบ้างละเอ่อเอาเงินวัดไปซื้อ อ่าสามสิบล้านไปให้สีกาทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงไม่มีหลักฐานเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสำนักข่าวตลาดล่าง เออสำนักข่าวตลาดล่างก็คือคือปั่นข่าวอยู่ดีๆก็เปิดประเด็นขึ้นมา มีวัดดังอีกแล้วร่วมมือกับเพจดาร์ก แล้วก็ไอ้พวกอินฟูบางคนที่เป็นพรรคพวกกันแบ่งหน้าที่กันทำ นะครับนี่ทำไปทำมายี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย รายงานข่าวจากไทยรัฐเขาบอกว่าอะไรเขาบอกผู้ช่วยเจ้าวาดศึกแล้ว นะครับนะไม่เกี่ยวกับเจ้าวาดนะ และไอ้คนที่ไปใส่ร้ายเจ้าวาดพวกสำนักข่าวตลาดล่างพิธีกรตลาดล่างเนี่ยจะรับผิดชอบสังคมยังไงมันไม่รับผิดชอบแล้วมันก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ต่อ นะครับนะแต่ว่าอ่า engage ได้ยอดวิวได้สปอนเซอร์เข้ามันคิดอยู่แค่นั้นอืมนะครับนะอันนี้ก็เนี่ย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 เห็นนะ ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะอืม นะครับแรงงานกัมพูชาสิบสามคน นะครับโดนจับได้ที่ กลางไร่อ้อยนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเผยไร้วุฒิไร้เส้นสายหางานในประเทศไม่ได้ต้องเสี่ยงลักลอบเข้ามาทำงานในไทยเนี่ยนะเห็นนะ ยากลำบากมากในกัมพูชาตอนนี้อดอยากไม่มีจะกิน ด่านก็ปิดนะครับ นะปัญหาชายแดนก็หนัก นะครับอ่านะครับเนี่ยนะนี่ก็นับเนี่ยสิบหกชั่วโมงที่ผ่านมา อ่า มีรายงานข่าวจากอ่า normal ยุคนบอกบ่อนเขมรลุกดินแดนไทยควรใช้มาตรการบ่อนคนละครึ่งหรือทุบทิ้งดีผบทรบอกอยู่ระหว่างเจรจามันมาสร้างบ่อนในประเทศไทยได้ยังไงวะ นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะแล้วที่ผ่านมาทหารทหารก็ไม่รู้เรื่องเลยไง ดูแลชายแดนเนี่ย นะครับมีคนมาสร้างบ่อนสร้างอะไรทหารชายแดนเนี่ยเขาไม่ทราบเลยไง นะครับนี่นะก็ต้องดูกันต่อไปทำยังไงมาสร้างบ่อนในประเทศไทยอ่ะ ผิดกฎหมายด้วยลุกล้ำอธิปไตยแล้วก็เอาทหารจัดการไปเลย นะครับอืมนะครับถ้าดูแล้วมันลุกล้ำเนี่ยถ้ามันไม่ย้ายก็ทุบตึกมันไป นะครับอ่าส่ง เอฟ สิบหก ถล่มทีเดียวก็ไม่เหลือแล้วมั้ง อืมนะครับ มีอะไรที่บ้าอืม อืมนะครับนี่อะไรครับ อืมนะครับก็บอกอะไร เออบิ๊กเกียนจะเล่าเรื่องถูกหว่านล้อมจนเป็นหนี้และต้องไปกู้เงินมาเช่าองค์เทพถึงสามล้านอะไรจะเนี่ยโอ้ย ไอ้พวกผู้วิเศษนี่เยอะเหลือเกินนะ อืม นะครับอืม นี่อะไรครับเนี่ย เออนะครับนี่เขาบอกอะไรเนี่ยข่าวช่องวัน อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์เวลานี้พรรคประชาชนน่าจะต้องสังเคราะห์ให้ได้ว่า อ้อยเข้าปากช้างยากที่จะดึงออกแล้ว ได้อ้อยสภาพเดิมเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เชื่อว่าสังคมจับตาว่าพรรคประชาชนจะล้มรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยที่ตั้งมากับมืออย่างไร อันนี้ก็เป็นอ่าอ่าคนของเพื่อไทยเขาไปแซะ แซะหรือไปแดกพรรคส้ม ก็อยากจะฝากไปถึงคุณอนุสรณ์นะครับว่าตอนนี้คุณก็มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคส้มแล้วทั้งแดงทั้งส้มน่าจะร่วมมือกันถ้าคุณอยากล้มรัฐบาลคุณก็ล้มไป นะครับนะไม่ต้องไปแซะพรรคฝ่ายค้านด้วยกัน นะครับนะก็ฝากไว้นะ นะเรียนผูกเรียนแก้เขาจะไปแก้อะไรเขายกมือให้ไปยุบสภา ถ้าเขาไปทำอะไรไม่ถูกต้องพรรคส้มเดี๋ยวเขาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ต้องห่วงหรอกครับเขายกมือไปยุบสภาไม่ได้ยกมือให้ไปหักประหารบริหารประเทศ จุกรู อ่าอ่า นะครับมีอะไรบ้างครับ อืม อืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อืม นะครับนี่อะไรครับเนี่ย เร่งหาสาเหตุสาวสาวปีนเก้าอี้พลัดตกจากชั้นหกในห้างสรรพสินค้าชื่อดังพระรามเก้า เออในข่าวเมื่อแปดนาทีจากช่องเจ็ด เนี่ยคนเราฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นะนะครับอันนี้ข่าวมันก็บางทีคนเครียดนะ เพราะนั้นถ้าเครียดเนี่ยผัวเมียลูกเมียคนในครอบครัวต้องให้กำลังใจกันนะ เดี๋ยวนี้คนเครียดนะไหนจะเมียมีชู้ผัวมีเมียน้อย นะทำมาหากินยาก นะลูกติดยาบ้างอะไรบ้างสังคมบางทีมันเครียดเพราะฉะนั้นก็ฝากคนในครอบครัวดูแลรักษาน้ำใจกันด้วยนะเนี่ยมีคนมากระโดดมาตายอะไรเนี่ยนะอืม อืม นะครับนี่อะไรเขาบอกอะไรตำรวจรับคำร้องประชาชนขออ่าปลดล็อก บัญชีที่ถูกอายัดหกร้อยบัญชีปลดแล้วสิบเจ็ดส่วนที่เหลือก็เป็นพวกอะไร นะบัญชีม้าตัวจริงทั้งนั้นนะไม่ใช่ตัวปลอม นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้แม่งก็แยกยาก ระหว่างบัญชีม้ากับผู้บริสุทธิ์ หน้าตาแม่งคล้ายๆกัน นะครับนะดูยากเดี๋ยวนี้คนดีคนชั่วแม่งดูยาก นะครับบางคนหน้าตาดีอ่าคิดว่าเป็นคนดีไม่ใช่ บางคนหน้าตาหน้าย่นแบบพี่เดกลับกลายเป็นคนน่ารักไปจุกรู จุกรูนะครับอืมนะครับอ่านะฮะ สบายสบายกันนะครับ อืมมีอะไรกันบ้างนะครับ อืม เออนะครับอืม อืมนะครับสกัดจับรถตู้ขนแรงงานเถื่อนสิบเจ็ดชีวิตนะครับ นะหลังพ้นชายแดนไทยลาวมุ่งหน้าชลบุรีนะบ้านแรงงานเถื่อนเนี่ย นะเจ้าหน้าที่ได้หัวละหมื่นหนึ่งหมื่นห้าสบายผ่านด่านฉลุย เพราะอะไรถ้าจ่ายครบก็ผ่านได้ทุกด่านเขาว่ากันนะเขาลือกันนะแต่ผมไม่เชื่อนะผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ด่านของประเทศไทยเนี่ยเป็นคนดีไม่รับเงินรับทองหรอกพี่น้องเชื่อเหมือนพี่เดไหม นะครับนะนะครับบางคนก็บอกถ้าจ่ายครบก็ผ่านทุกด่านผมไม่เชื่อครับอย่าใส่ร้ายเจ้าหน้าที่เลยนะเจ้าหน้าที่ไทยตั้งด่านเนี่ยไม่มีใครเอาเงินหรอก พวกนี้ทำเพื่อประเทศชาติทั้งนั้นเนี่ย รักชาติรักแผ่นดิน รักชาติรักแผ่นดิน นะครับจริงไหมครับเออนะด่านที่ไหนไม่มีรับตังค์หรอก นะยาเสพติดก็ผ่านไม่ได้นะแรงงานเถื่อนก็ผ่านไม่ได้จริงไหมครับพี่น้องครับเชื่อไหมครับอ่านะ ดีๆทั้งนั้นเนี่ย รัฐมนตรีค้ายาบ้ามีไหมไม่มี นะรัฐมนตรีค้าเฮโรอีนไม่มีแล้วครับ รัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันมีไม่มีหรอกคนดีๆทั้งนั้นทุกคนเนี่ยถูกใส่ร้ายทั้งนั้น นะครับอืม อืมนะครับนะมีอะไรบ้างครับ นะครับนะฮุนเซนหารือผบทบบรูไนปมขัดแย้งพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาไอ้นี่ก็เดินเดินสายครับ